สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วัน ค่ะ ตอนนี้อาสาสมัครเส้นด้ายนี่ตรวจคัดกรองโค เอ่อ เอ ที เค ที่ไหนบ้างคะ อ่า ที่ไหนบ้างคะ
คือตอนนี้เนี่ยตรงการลงจุดตรวจของเราเนี่ยครับมันตั้งแต่ช่วงที่มันไม่พีคมาเนี่ยเราก็ไปช่วยตรวจตามองค์กรไปช่วยตรวจตามโรงเรียนมากกว่า
อืม
เราไม่ได้มีจุดตรวจที่แบบว่าเป็นจุดตรวจเชิงรุกในตามซอกซอยตามสถานที่จะชัดเจนคือเน้นเป็นโรงเรียนกับอองค์กรต่างๆมากกว่าครับ
อืม เดี๋ยวนะคะ คุณวิจักษณ์ใช้คำว่าไม่พีคแสดงว่าตอนนี้มันยังไงคะ มันเริ่ม เริ่มเห็น เริ่มจุดพีคมา มาใหม่อีกแล้ว หรือว่ายังไงคะ ค่ะ
ใช่ใช่ครับคือไม่ไม่กี่วันมานี้เองประมาณ
ค่ะ
สามสี่ วันมานี้นะฮะคือมีคนทัก inbox ของแฟนเพจเส้นด้ายมาเนี่ยเยอะมากนะครับ
อืม
เยอะแบบว่าโอ้คือนั่งลุกจากจอไปไหนไม่ได้เลย
ค่ะ
ตั้งแต่แบบตั้งแต่เช้า <laughs> ตั้งแต่เช้ายันค่ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือลุกออกไปไหนไม่ได้เลยคือมีทักมาอย่างมากมายเลยครับ
เอ่อ ทักมาว่า ค่ะ
หาเตียงครับทักมาหาเตียง
อ๋อ ค่ะ คือเขาไปตรวจคัดกรองมาแล้วว่าเขาบวก
ใช่ใช่
อย่างนั้นไหมคะ ค่ะ
ใช่ครับก็คือหลายๆคนเนี่ยก็มีความสามารถที่จะแบบไปซื้อมาตรวจเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับถ้าเป็นคนที่มีความสามารถหน่อยก็คือแบบมีรถมีกำลังทรัพย์ก็ไปซื้อมาตรวจเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนก็ทักเข้ามาหาเพื่ออยากจะหาที่สถานที่ตรวจเราก็จะแนะนำสถานที่ตรวจ
ค่ะ
ที่เป็นบริการของรัฐหรือบริการของเอกชนอะไรก็ตามที่มีงบสนับสนุนเนาะเราก็จะแนะนำไปแต่สุดท้ายเนี่ยมาสองขีดมาบอกหาเตียงครับหาเตียงครับเป็นจำนวนมากครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ทีนี้ทำไมคะ ทำไมเขาต้องติดต่อมาที่เส้นด้ายแล้วบอกหาเตียง หมายถึงเขาติดต่อไปที่อื่นแล้ว แล้วมันเจอปัญหาว่าไม่มีเตียง หรือว่า หรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ใช่คือระบบเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันแตกต่างจากเดิมเล็กน้อยนะครับคือ
ค่ะค่ะ
คือด้วยความที่ตอนนี้มาตรการต่างๆของของรัฐเนาะ
ค่ะ
คือใช้วิธีคิดใหม่นะผมคิดว่าเขาใช้วิธีคิดใหม่ก็คือ
อืม
อยากให้มองโลกนี้เนี่ย
อืม
เป็นโลกที่ไม่ร้ายแรงแล้ว
อ่า เป็นโรคทั่วไปอย่างงี้ใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ
ใช่เป็นโลกที่ไม่ร้ายแรงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรการหนึ่งก็คือว่าอยากจะให้คนเนี่ย home isolation มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือกักตัวแล้วก็อยู่บ้าน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อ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 ใช้วิธีคิดเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาก็ไม่ได้มีงบประมาณหรือไม่ได้มีทรัพยากรต่างๆทำให้เกิดโรงพยาบาลสนามหรือ hospital เหมือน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 เว็บที่ผ่านมา
อา เหมือนเหมือนก่อนหน้านี้นะคะ อืม
อ่าใช่ครับแต่แต่คราวนี้เนี่ยด้วยวิธีคิดเนี่ยมันบางทีมันบริบทเนี่ยมันก็คือพอเป็นสงขลาจังหวัดเราเนี่ยนะมัน
ค่ะ ค่ะ อืม
แน่นอนเมื่อเราเจอผู้ติดเชื้อหนึ่งคนนะครับ
อืม
มันมันยากเนาะที่คนติดเชื้อคนนั้นกลับบ้านไปแล้วเขาจะสบายใจ
อา
ไปอยู่ร่วมกับลูกหรือ
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่
ค่ะ
ที่แก่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะอืม
เราจะเจอเคสแบบนี้จำนวนมากเลยก็คือว่าติดถามว่ามีความมักจะนะครับ hospital ได้ลำบาก
อา อา
หมายถึงว่ามักจะ เอช ไอ ได้ลำบากคือ home home isolation ได้ลำบาก
เอชอา คือจะกลับไป อยู่ที่บ้าน Home Isolation ได้ลำบากนะคะ ค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะค่ะ
ครับ คราวนี้มันก็เลยกลายว่ามันก็เต็มไปหมดเลยเพราะว่าติดแล้วคน home isolation ไม่ได้ แต่ว่า capacity ต่างๆทั้งหมดเนี่ยยังยังไม่ถูกขยับยกระดับขึ้นเพื่อให้รองรับได้
อา อา อ๋อ คือมันเป็นรอยต่อที่มัน มันเป็นข้อต่อที่มัน <tsk> เขาเรียกยัง มันเป็นรอยต่อที่มันต่อกันไม่สมบูรณ์อะ ว่าอย่างงั้นนะคะ ค่ะ
อ่าใช่ครับมันอาจจะคือถ้าในช่วงแน่นอนผมคิดว่ามันมีความไม่สมบูรณ์อยู่ถ้าเราถ้าเราเตรียมรับเนาะ
ค่ะ อือฮึ
แต่ผมคิดว่ามันก็มีวิธีคิดนี้แหละครับที่มันบอกว่าพยายามไม่ให้เป็นโรคร้ายแรงแล้วแล้วก็ให้ Home Isolation
อืมค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยขยับ capacity ในการ